อยากทำเซเว่นต้องทำยังไงเริ่มยังไงนะ เดี๋ยววินจะเล่าให้ฟัง ถ้าเราอยากทำเซเว่นเราอยู่ภายใต้แฟรนไชส์ของ CPALL นะคะ นั่นคือเราต้องเสนอพื้นที่ให้เจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ก่อนทำเลตรงนี้พื้นที่ที่คุณมีเนี่ยมันสามารถเปิดเซเว่นได้ไหม กระทบกับเจ้าของเดิมที่มีอยู่ไหม traffic เป็นยังไง network เป็นยังไงสามารถทำได้หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับเจ้าของแบรนด์ เพราะเราทำธุรกิจภายใต้แบรนด์แฟรนไชส์อย่างที่สองที่วินเป็นห่วงและวินต้องพูด เพราะหลายคนเคยมาแชร์ว่าเนี่ยไปซื้อที่ทางมันตั้งเยอะตั้งแยะ แต่พอเอาไปขออนุมัติแล้วไม่อนุมัติไม่ได้ทำสักที จริงๆแล้วอย่าเพิ่งซื้อที่อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ ให้ได้รับการอนุมัติก่อน แล้วเราค่อยไปเช่าที่ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะขอเจ้าของแบรนด์คุยกับเจ้าของแบรนด์ได้ก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้ได้ไหม อย่างที่ 3 หน้าที่การอนุมัติเป็นหน้าที่ของเจ้าของแบรนด์ไม่ใช่หน้าที่เรา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เปิดโอกาสให้ตัวเองทำเรื่องยื่นขอเสนอพื้นที่เข้าไป ด้วยการที่เขาเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ เรื่องการลงทุนเขาแนะนำเราอยู่แล้ว ถ้าเราได้ทำเลที่ผ่าน เพราะฉะนั้นสำคัญอันดับแรกคือ ยื่นทำเลขออนุมัติ เปิดโอกาสให้ตัวเอง ขอให้ทุกคนโชคดีได้เป็นเจ้าของแบรนด์ร้านค้าปลีกที่มีสาขามากที่สุดในประเทศอย่างที่คุณตั้งใจ